เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆโบรูโตะและนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 CHANNEL part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง 9 ตัวละครที่จบการศึกษาจาก Academy หรือว่าโรงเรียนนินจาตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับผมเราก็จะมาดูกันซิว่าใน 9 คนนี้เนี่ยมีใครกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอรบกวนเพื่อนๆอีกเช่นเคยว่าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วผมก็จะต้องขอโทษที่เมื่อวานนี้หยุดนะครับผมก็มีธุระนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะชดเชยให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ตอนบ่าย3 โมงนะครับผมแล้วก็จะทำให้อีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะครับก็รอดูกันได้เลยว่าอีกคลิปหนึ่งหลังบ่าย3 โมงเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมถ้าใครติดตามอยู่ก็รอกันได้นะครับงั้นถ้ากดกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มในเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในโลกนินจาเนี่ยการที่จะหานินจาอัจฉริยะสัก1คนหรือว่าสักคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากเอามากๆเลยใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยผมเลยรวบรวมตัวละครทั้ง9คนนะครับที่มีแววอัจฉริยะตั้งแต่ยังวัยเด็กตั้งแต่ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนนินจาเลยนะครับจนกระทั่งจบจากโรงเรียนนินจาเนี่ยพวกเขาทั้ง9คนนี้เนี่ยจบมาด้วยอายุยังน้อยกว่าเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆอีกนะครับก็ลองไปดูกันได้เลยว่าจะมีใครกันบ้างนะครับคนที่9นะครับก็จะเป็นซารุโทบิฮิรุเซนนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้กันดีในนาม AKA รุ่นที่3นะครับผมหรือว่าโฮคาเงะรุ่นที่3นั่นเองนะครับผมตัวของฮิรุเซนเนี่ยอย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้กันดีว่าตัวของเขานั้นเป็นศิษย์ของโฮคาเงะรุ่นที่1แล้วก็โฮคาเงะรุ่นที่2นั่นเองนะครับผมแล้วตัวของฮิรุเซนเองเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นโฮคาเงะที่มีอายุการทำงานเนี่ยยืนยาวมากที่สุดในโคโนฮะงาคุเระด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นโฮคาเงะที่มีชีวิตอยู่ยาวมากที่สุดคอยรับใช้หรือว่าคอยปกป้องหมู่บ้านเนี่ยนานที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้เป็นโฮคาเงะตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อยืนยันได้แล้วว่าซารุโทบิฮิรุเซนเนี่ยเป็นอัจฉริยะตั้งแต่วัยเด็กนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็จบจากโรงเรียนนินจานะครับตั้งแต่อายุในวัย10 ขวบเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเจ๋งตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนะครับจนกระทั่งความเจ๋งนั้นเนี่ยส่งผลให้เขาได้เป็นโฮคาเงะรุ่นที่3ในเวลาต่อมานั่นเองนะครับผมเราก็ไปต่อที่คนที่8กันเลยนะครับที่จบการศึกษาตั้งแต่อายุยังน้อยนั่นเองหรือว่าเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กเลยนะครับนั่นก็คือนามิคาเซมินาโตะนั่นเองนะครับผมหรือว่า AKA โฮคาเงะรุ่นที่4ของเรานั่นเองนะครับมินาโตะเนี่ย เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนนินจาตั้งแต่อายุในวัยเพียง 9 ขวบเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ยังเป็นเด็กนักเรียนที่มีคะแนนสูงสุดมาโดยตลอดด้วยนะครับแล้วตัวของเขาก็ยังเป็นอัจฉริยะที่ถูกขนานนามว่าใน 10 ปีหรือ 20 ปีเนี่ยจะมีสักคนหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะตั้งแต่ในวัยเด็กเลยแล้วพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ยังมีฉายาหรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในนามประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะด้วยนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 4 นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ตายลงไปจากโลกนี้ในวัยเพียงอายุแค่ 24 ปีเท่านั้นเองนะครับสำหรับมินาโตะนะครับผมงั้นเราก็ไปเริ่มที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าคนต่อไปเนี่ยก็อยู่ในอันดับ 7 ของเราในคลิปนี้เลยนะครับแล้วเขาก็ยังเป็นตำนานของโคโนฮะอีกด้วยนั่นก็คือไมโตะไกนั่นเองนะครับไมโตะไกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จบการศึกษาหรือว่าจบจากโรงเรียนนินจาตั้งแต่อายุเพียงแค่ 7 ขวบเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่ได้มีความสามารถในเรื่องคาถานินจาหรือว่าเทคนิคอะไรที่ยากๆนะเขามีความสามารถในเรื่องของกระบวนท่าครับเขาสามารถเอากระบวนท่าที่เขามีเนี่ยมาปรับใช้ในการเป็นนินจาของเขาได้แล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยด้วยแล้วเขาก็ยังสามารถนำกระบวนท่านี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้หรือว่ามาทำให้เป็นไม้ตายของเขาได้อีกด้วยนั่นก็คือประตูด่านทั้ง 8 ของเขานั่นเองแล้วไอ้ประตูด่านทั้ง 8 เนี่ยแหละจึงทำให้เขาสามารถสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับเพื่อนสนิทของเขานั่นก็คือคากาชิในสงครามโลกนินจาครั้งที่ 4 มาได้นะครับแล้วเขาก็ยังใช้ประตูด่านทั้ง 8 นี่แหละสู้กับมาดาระซึ่งมาดาระในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นร่างที่สุดยอดของเขาเลยก็ว่าได้เพราะว่าเขาเนี่ยได้เป็นร่างสถิตของ 10 หางไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ไกเนี่ยก็สามารถที่จะสู้กับมาดาระได้สูสีในช่วงหนึ่งเลยจึงทำให้มาดาระเนี่ยเอ่ยปากออกมาเลยนะครับว่าไกเนี่ยเป็นนินจากระบวนท่าคนแรกที่ทำให้มาดาระเนี่ยยอมรับว่าเขาเนี่ยเจ๋งจริงเก่งจริงนะครับเอาละครับงั้นเราก็มาต่อที่อันดับที่ 6 กันเลยดีกว่าอันดับที่ 6 นะครับผมนั่นก็คืออุจิวะอิทาจินั่นเองนะครับอุจิวะอิทาจิเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะตั้งแต่วัยเด็กเหมือนกันนะครับซึ่งอุจิวะอิทาจิเนี่ยเขาจบการศึกษาหรือว่าโรงเรียนนินจาเนี่ยตั้งแต่ในวัย 7 ขวบเท่านั้นเองนะครับก็อายุเท่าไกลเลยนะก็สามารถจบจากโรงเรียนนินจาได้แล้วแล้วก็ยังมีคะแนนสูงสุดอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะที่มีความฉลาดเป็นกฎเลยทีเดียวสำหรับอุจิวะอิทาจินะครับแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ยังมีผลงานที่ดีมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้ตัวของเขาเนี่ยในวัย 10 ขวบก็ได้เป็นจูนินแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเขาในวัย 11 ขวบนะครับก็ได้เข้ามาอยู่ในสังกัดของหน่วยลับที่ขึ้นตรงต่อท่านโฮคาเงะอีกด้วยนะครับแล้วก็ในวัย 13 ขวบเนี่ยก็ ได้เป็นหัวหน้าหน่วยลับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่มีความสามารถที่สูงเอามากๆเลยแล้วก็แข็งแกร่งมากด้วยนะครับแล้วก็ยังฉลาดอีกด้วยก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะมากๆเลยนะครับที่หาตัวจับได้ยากมากๆเลยด้วยนะครับต่อไปนะครับเราก็มาต่อที่ลำดับที่5กันต่อเลยดีกว่าลำดับที่5นั่นก็คือยามาโตะนั่นเองนะครับยามาโตะเนี่ยเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ใช้คาถาไม้ได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยได้รับ DNA หรือว่าเซลล์เนี่ยของฮาชิรามะโคคาเงะรุ่นแรกนะครับมาจากการทดลองของโอโรจิมารุนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าตัวของยามาโตะเนี่ยก็พิเศษมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังสามารถเป็นอัจฉริยะได้อีกด้วยนั่นก็คือเขาสามารถจบจากโรงเรียนนินจาได้ตั้งแต่อายุเพียงแค่6 ขวบเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จบการศึกษาตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าไม่ฉลาดจริงเนี่ยจบไม่ได้นะในวัยเพียงแค่6 ขวบเท่านั้นเองนะครับแล้วในปัจจุบันนี้นะครับตัวของยามาโตะเองเนี่ยก็ยังเป็นนินจาที่มีระดับชั้นที่สูงอยู่พอสมควรนั่นก็คือโจนินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ไปทำการจับตาดูโอโรจิมารุแถวห้องแลบของเขานั่นเองนะครับงั้นเราก็ไปดูที่คนที่5กันเลยดีกว่านะครับคนที่5เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความอัจฉริยะอยู่ในตัวเหมือนกันแต่อาจจะเป็นในรูปแบบของการรักษานั่นเองนะครับนั่นก็คือซึนาเดะนั่นเองนะครับซึนาเดะเนี่ยเขาก็เป็นโฮคาเงะรุ่นที่5นั่นเองนะครับเขาเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของฮิรุเซนนะครับผมหรือว่าโฮคาเงะรุ่นที่3นะครับผมแล้วเขาก็ยังเป็น1ใน3นินจาในตำนานแห่งโคโนฮะงาคุเระอีกด้วยนะครับแล้วตัวของซึนาเดะนะครับเขาก็ยังจบการศึกษาเพียงแค่อายุ6ขวบเท่านั้นเองนะครับผมแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นนินจาแพทย์ที่เก่งที่สุดในโลกนินจาอีกด้วยนะครับก็ถือว่าบุคคลคนนี้เนี่ยมีของดีหลากหลายมากเลยนะครับไม่แปลกใจเลยที่เขาเนี่ยจะถูกขนานนามว่าอัจฉริยะทางการแพทย์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะอีกสายหนึ่งเลยที่สำคัญต่อโลกนินจามากๆเลยนะครับงั้นเราก็ไปดูที่คนต่อไปกันเลยดีกว่าถ้ามีซึนาเดะแล้วก็ต้องมีบุคคลคนนี้เหมือนกันเพราะว่าบุคคลคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอัจฉริยะของรุ่นซึนาเดะเลยก็ว่าได้นั่นก็คือโอโรจิมารุนั่นเองนะครับผมโอโรจิมารุก็มีตำแหน่งที่ไล่เลี่ยกับซึนาเดะเลยนะครับนั่นก็คือมีศักดิ์เป็นศิษย์ของโฮคาเงะรุ่นที่3หรือว่าซารุโทบิฮิรุเซนแล้วก็ยังเป็น1ใน3นินจาแห่งโคโนฮะเหมือนซึนาเดะด้วยนะครับแต่เขาเนี่ยมีพลังมากกว่าทั้งสองคนมากเช่นซึนาเดะแล้วก็จิระยะเนี่ยมีพลังที่ไม่สามารถเทียบเท่าโอโรจิมารุได้เลยนะครับแล้วตัวของโอโรจิมารุเองเนี่ย ก็ยังจบการศึกษาตั้งแต่อายุ 6 ขวบเท่าซึนาเดะอีกด้วยนะครับแล้วตัวของเขาก็ยังเป็นศิษย์โปรดหรือว่าศิษย์รักของฮิรุเซนอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีภาษีหรือราคาที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วตัวของโอโรจิมารุก็ยังมีความเก่งกาจที่ถือว่าเกือบจะได้เป็นโฮคาเงะของโคโนฮะงาคุเระอีกด้วยนะครับซึ่งก็ยืนยันได้เลยนะครับว่าโอโรจิมารุเนี่ยคืออัจฉริยะตัวจริงของ3นินจาในตำนานเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะครับเพราะว่าตอนโตเนี่ยมันก็สามารถคิดค้นหรือว่าประดิษฐ์คาถาอะไรใหม่ๆได้เสมอนะครับแล้วก็ทดลองอะไรใหม่ๆเสมอเลยซึ่งบางคนเนี่ยก็ยังทำไม่ได้แบบมันเลยด้วยซ้ำนะครับและในตอนนี้มันก็ยังทดลองอยู่ในแลบอยู่นะครับผมเอาละครับส่วนคนต่อไปเนี่ยก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของ3นินจาในตำนานอยู่นะครับนั่นก็คือจิระยะนั่นเองนะครับผมหรือว่าเซียนลามกอย่างที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีนะครับจิระยะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีพลังรองมาจากแค่โอโรจิมารุเท่านั้นเองนะครับเขาเนี่ยมีพลังมากกว่าซึนาเดะด้วยซ้ำนะครับแล้วตัวของจิระยะเองเนี่ยก็ยังจบการศึกษาพร้อมกับโอโรจิมารุแล้วก็ซึนาเดะอีกด้วยนะครับในวัยเพียง 6 ขวบเท่านั้นเองตัวของจิระยะเนี่ยก็ปกป้องโคโนฮะจากเงามืดมาโดยตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากโอโรหรือว่าจากอาคาซึกิหรือว่าแสงอุสานะครับผมและความที่จิระยะเนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับบวกกับความอัจฉริยะของเขาแต่เขาเนี่ยไม่ค่อยแสดงให้เราเห็นสักเท่าไหร่นะครับเขาเนี่ยก็ได้ปั้นลูกศิษย์มาหลายคนมากๆเลยไม่ว่าจะฝั่งดีหรือว่าฝั่งร้ายถ้าฝั่งร้ายเนี่ยก็ยังเด่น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 เลยนั่นก็คือยาฮิโกะโคนันแล้วก็งาโตะนั่นเองนะครับซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยก็ได้ฉายาว่าเพนนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความแข็งแกร่งมากในเรื่องของนารูโตะเลยส่วนฝั่งดีเนี่ยก็อย่างนารูโตะแล้วก็มินาโตะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีพลังเยอะระดับต้นๆของเรื่องนารูโตะเช่นเดียวกันนะครับตัวของจิระยะเองเนี่ยก็มีราคาดีไม่แพ้ไปกว่าโอโรจิมารุเลยแต่สุดท้ายนะครับจุดจบของจิระยะเนี่ยก็มาจากน้ำมือของลูกศิษย์ตัวเองนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเพนนั่นเองนะครับก็สำหรับคนต่อไปนะครับก็จะเป็นคนสุดท้ายแล้วนั่นก็คืออันดับที่1นั่นเองอันดับที่1เนี่ยก็คือคาตาเคะคาคาชินะครับผมคาคาชิเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะคนเดียวนะครับผมที่จบการศึกษาที่อายุน้อยที่สุดเลยนะครับเพราะว่าตัวของคาคาชิเนี่ยจบการศึกษาจากโรงเรียนนินจาตั้งแต่อายุเพียงแค่5 ขวบเท่านั้นเองนะครับแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ยังได้เป็นจูนินตั้งแต่อายุยังน้อยอีกด้วยนะครับจนกระทั่งเขาเนี่ยได้กลายเป็นโฮคาเงะรุ่นที่6ของโคโนฮะงาคุเระนะครับผมตั้งแต่จบสงครามโลกนินจาครั้งที่4นั่นเองนะครับแล้วตัวของเขาใน ปัจจุบันนะครับก็ยังทำงานให้กับหมู่บ้านโคโนฮะอยู่นั่นเองนะครับโดยการดูแลผู้คนแล้วก็ปกป้องหมู่บ้านไปในตัวนะครับแล้วตัวของคากาชินะครับก็ยังเป็นตัวละครที่เหล่าแฟนๆเนี่ยชื่นชอบมาโดยตลอดด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยคงไม่ไปด่าผมในคลิปของโฮคาเงะที่อ่อนแอที่สุดในประวัติศาสตร์ของโคโนฮะงาคุเระหรอกนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับนารูโตะหรือโบรูโตะเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ